เลี้ยวซ้าย อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
สวยครับตัวอ้วนเลย ทีเดียวครับสี่คันเลยครับ ยกเลยฮึบโอ้โหใสเท่าเดิมเลยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามาซ้ำหมายเดิมครับ หมายแถวอาคารอเนกประสงค์นิคมรถไฟมกมสิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับเพิ่งหยุด เพื่อนนักตกปลาก็ ยังไม่มีใครมาครับ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันพุธครับวันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบเก้านาทีครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดเหมือนเดิมครับห้าคัน เดี๋ยวพาดูบรรยากาศหมายกันครับ ที่จอดรถก็ จอดได้หลายคันครับตรงนั้นก็จอดได้ หมายตรงนี้ก็ลงได้หลายคัน หลายคันครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันครับเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาผมก็ยังไม่ได้เดินดูกัน ทางเข้าจะเป็นทาง ช่วงข้างของอาคารอเนกประสงค์ครับ ตรงนี้ก็ มีน้าๆมาทำร่มไว้ครับ บางทีก็เห็นมี น้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกหลายท่านครับ อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นเป็นป่าหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหมายครับ อ๋อ ตรงนี้ก็นั่งได้สะดวกสบายเหมือนกันครับ อ๋อ ฝั่งนู้นก็มีนานานั่งตกครับ โอ้ ทางก็ลงไปได้ครับ ลง เดินเข้าไปหน่อยครับ หมายตรงนี้ก็ถือว่าสวยครับ แต่ว่า อ่า ร่ม ร่มจะไม่ค่อยมีครับ ต้องหาร่มมาด้วย ฝั่งนู้นก็มีน้าๆทำหมายไว้ครับ ฝั่งนู้นน่าจะเข้าไม่ได้ครับ ดูดูแล้ว น่าจะเป็นบ้านอ่าของไอ้ อ่าอะไรอะบ้านของ พวกไอ้ สถานีรถไฟครับ คลองมันจะอ้อมไปนู่นเลยครับคลอง ฝนตกครับ ทางแฉะลื่นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตีเบ็ดกันต่อ สำหรับเหยื่อที่ใช้ครับ เป็นสูตรลำบ่มครับ ผสมน้ำ ให้ออกนิ่มนิดนึงครับ แต่อย่านิ่มมาก แล้วก็ สองเซนครับ เบ็ด เบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด ปั้นเหยื่อ ขนาดเท่ากับลูกอ่ะปิงปองครับ หรือลูกไข่ไก่ ถ้าปลาเข้าก็ลดขนาดลงเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ปลาตัวแรก จะไซส์สวยขนาดไหน โห กดปลายคันแล้วครับ โอ้โห โน้มเลยครับ โอ้โห ดึบๆเลยครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาดูครับว่าไซส์จะสวย เท่าไหร่ โอ้โห คันซ้ายมือก็โน้มเหมือนกันครับ ไซส์ถือว่าโอเคนะครับไซส์ยังสวยเหมือนเดิมครับ ดึงสองคันครับเอ้ยดึงสามคันได้มาตัว สองคันเมื่อกี้ดึงดึงอยู่โน้มครับแต่วัดอ่าขึ้นมาไม่ติด กินทีเดียวครับสี่คันเลยครับ ใส่ที่สวยครับ กินรวดเดียวครับสี่คัน สามคันครับหนึ่งสองสามดึงแล้วอ่าปลายโยกครับครับ อ่ะ ดึงดึบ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 คันนู้นด้วยครับ น่าจะติดแล้วครับ สามคันเลยครับ ตอนนี้ก็สายหย่อนครับ วันนี้ก็ครึ้มๆครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้น้าหนาดูครับ โอ้โหคันนู้นด้วยครับ โอ้สี่คันห้าคันน่าจะทั้งหมดมั้งครับนี่ ดึงนุบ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 ครับเนี่ยสาย สายเขาจะหย่อนครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สายหย่อน แต้มสวยครับ เดี๋ยวตัวเล็กๆปล่อยครับ เป็นอ้วนครับ เดี๋ยวตัวเล็กๆปล่อย ตัวไหนเล็กก็ปล่อยคืนครับ คัดไซส์เอากะว่าพอดีทอดได้ครับ เอาไปฝาก เพื่อนบ้านด้วยครับ แพ็คคู่ครับ เดี๋ยวไซส์เล็กๆปล่อยคืนครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมงสิบสี่นาทีแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ปลาก็กินเรื่อยๆครับ อ้วนครับ แต้มนะครับ กินทีเดียวสามคันเลยครับ สวยๆครับตัวอ้วนเลย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ บรรยากาศก็ครึ้มครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า พอดีน้องมาตกด้วยครับก็เลยแบ่งๆกันลง ก็เลยเอาขึ้นมาคันสองคันครับให้น้องให้น้องตกด้วย เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ฝั่งนู้นก็ เยอะครับฝั่งนู้น หมายเมื่อเช้าที่ผมพาเดินไปดู ก็มีเพื่อนนักตกปลาเข้าไปเรื่อยๆครับตรงนั้น ช่วงเที่ยงก็ห่างตัวครับ เดี๋ยวรอดูช่วงบ่าย วันนี้ก็กะกลับสักบ่ายสองบ่ายสามเหมือนเดิมครับ ถ้าช่วงบ่ายสองปลากินดีก็อาจจะนั่งต่อถึงบ่ายสามครับ แต่ไม่แน่ครับกลัวฝนมาก่อน มาแล้วครับมาแต่ไกลเลย ตีหนีปลาเล็กออกไปช่วงโค้งเลยครับคันนี้ โอ้ ไหนดิ อืมไซส์ ไซส์ถือว่าโอเคเลยครับ
ที่เดิมครับสาระหนึ่งสอง
โอ้อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกครับ พอดีแบ่งคนละสามคันครับกับน้อง แข่งกันครับว่าใครจะได้ตัวใหญ่ คนละสามคัน โอ้ตีไกลมาอีกแล้วครับ เหมือนปลาใหญ่มันหนีปลาเล็กไปอยู่ช่วงโค้งครับ
เอาเลยปะ
ยกเลยฮึบโอ้โหใสเท่าเดิมเลยอ่ะ อืม แต่อ้วนครับ โอ้โหสายมาเลย
เกี่ยวสองตัวแล้วท้องขึ้นแล้ว
สายมาเลยพันดิพันตัวนั้นเปล่านั่นน่ะพันตัวนั้น
ไม่พัน
พัน <laughs> นั่นแหละ
อ๋อ
พันโอ้ไซส์ถือว่าได้เลยเนี่ย ยกดำอย่างเดียวอึ๊บโอ้ย ดำอย่างเดียวครับตัวนี้
ไหวแล้ว
โอ้ไซส์ตัวนี้โอเคเลยครับถือว่าไซส์สวยเลย
ทางบอกก็มีขึ้นตัวใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบบ่ายสามแล้ว ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ พอดี น้าๆหมายข้างๆมาเสียบแดนครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมาถึง บ่ายสองปลาจะกินห่างตัวครับ เพราะว่าวันนี้เหมือนมีเต่า นาๆเขาก็ติดเต่าขึ้นมาไซส์สี่ห้าโลแล้วก็ตัวตะกรวดครับ เอ่อว่ายวนไปวนมาทำให้ปลามันไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับวันนี้ ตอนนี้ก็น่าจะ เกือบบ่ายสามหรือบ่ายสามผมก็ไม่แน่ใจ คัดไซส์เอาหน่อยครับวันนี้ปลาเล็กจะเยอะหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ อืมไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ คัดไซส์เอาหน่อยครับวันนี้ปลาเล็กเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ